ในการ tiewpaiyai วันนี้พามากินร้านโครงการคนละครึ่งครับ Nigiwai ครับอยู่หลังราชพฤกษ์ขับเข้ามามอธุรกิจบัณฑิตครับไปจอดด้านหลังไม่อย่างละ คือประตูรั้วของอะไรนะ North Park หน่อยนึงวนไปโน่นเลยครับ อะไรวะ ร้าน24ชั่วโมงแล้วก็ไปจอดอ้อมไปด้านหลังโน่นจอดแล้วก็มาที่ร้านนั่นเลยครับ Nigiwai แวบ ร้านเปิด2ช่วงนะครับช่วงเช้าถึงบ่าย2 โมงโอ้ต้องเซ็นชื่อเลยเอาแมสออกมาหรือเปล่า ทำไมอ่ะ โค้ชจะปิดเลยไหมเอาไป ดูร้านเชฟสวัสดีครับเชฟโอ้โหเชฟหล่อสวัสดีครับ ต้องลองกินดูครับอยู่หลังมอธุรกิจบัณฑิตเอง ร้านนี้ต้องเขียนบิลแยกไหมไอโครงการคนละครึ่ง เอาแยกไม่ได้ไม่เกิน300อะไรเงี้ย ร้านเขาเท่มากครับร้านเล็กๆมีครบเลยไม่รู้เลยผมกินอะไรแต่ดูมาแล้วนิดหน่อยครับมีข้าวต้มเหมือนน่ากินอยู่ใช่ไหมเชฟแหมต้องคุยกับเชฟ ข้าวหน้าเนื้อบอกเขาติด3รสเหรอ เมนูพิเศษใช่ไหม
จะเป็นเนื้อผัดซีอิ๊วแล้วก็
ถ้าเกิน300แยกบิลกัน เชฟเริ่มละเลงนะครับ เป็นไง ใช้ได้ไหม หายอยาก โอ้โหดูท่ามันกินกวนตีนมากครับ กินแต่ละอย่างผมกินเป็นเนี่ยเปลืองครับ ข้าวหน้าเนื้ออะไรดูจัง คุณนอนก็200ครับลองครับลองง่ายๆคือซื้อช้อนมาเนื้อกับหอมแค่นั้นเองครับรสชาตินี้ครับ เอาไปลองดีครับ เป็นไงครับแม่ก็ไปปากพองแม่เลยเอาชูเนื้อโชว์เนื้อหน่อยฉีกเนื้อโชว์เข้า โอ้โหเชฟบอกมึงกินอะไรกันนักหนาเนี่ย เชฟบนตู้อยู่ผมเลยนะอะไรเนี่ยอย่าบอกเชียร์ทีมอะไรครับ แมนยูเอ้ยนี่มา ต้องมีเอ้ยเวลานี้มากินนะครับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลจะบอกผมเชฟลิเวอร์พูลนะเชฟใส่ไข่ปลาให้2เม็ดกินได้เลย เนี่ยรุ่นนี้ต้องลิเวอร์พูลโอ้น่ากินเงียบเลยเป็นไงครับรสชาติ อร่อยเหรอให้มากินปลาดิบมันสั่งข้าวแน่เลย รายการโครงการคนละครึ่งใช่ไหมเอาเชฟกลับบ้านแล้วเนี่ย ที่นี่เขาจะปิดครึ่งวันครับเหมือนกับร้านอาหารทั่วไปเขาจะปิดตอน บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 5 โมงเย็นใช่ไหม5 โมงเย็นไหมเปิดร้านกี่โมงครับ5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มครึ่งร้านสอง3 ทุ่ม ร้านเปิด 10 โมงถึงบ่าย 2ครับแล้วก็ปิดบ่าย 2ถึง 5 โมงเย็นครับให้พักผ่อนนอนหลับ พวกผมตอนนี้ก็สมัยก่อนที่ครับโต๊ะก็จะอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็มีซูชิบาร์นะครับนี่เรานั่งที่ซูชิบาร์ครับอร่อยครับร้านนี้นั่งกินแล้วก็สบายใจนั่งคุยกันไปได้คุยเรื่องบอลเมื่อคืนที่แมนยูมันแพ้ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปตั้งของไปตั้งปีอะไร ที่ดูบอลเสร็จก็นั่งกินซูชินะอร่อยผมสั่งข้าวแซลมอนสามอะไรนะ สามทูไม่รู้สั่ง เราปิดท้ายด้วยมิโซะซุปครับ โห ท่าละเมียดเอื้อน ร้อนครับปากพอง มิโซะซุปครับปิดท้ายด้วยมิโซะซุป ไม่ใช่อะไรครับเขาลืม เฮ้ยบรรยากาศดีครับนั่งร้านเงียบๆนั่งคุยไปเรื่อย ถกเรื่องฟุตบอลครับได้เลยครับมาร้านนี้ลิเวอร์พูลครับ ร้านนะครับ ร้านปิดทุกวันพุธที่ 2 และ 1อะไรเงี้ยร้านเปิดบริการครับนี้ สุดยอดครับที่จอดรถอยู่ตรงไหนเอ่ย ร้านปิดนะครับเราออกมาร้านก็ปิดเลย ร้านปิดเลยออกมาปิดเลยอร่อยร้านนี้ร้านเล็กๆครับแค่นี้เองไม่ได้อยู่ได้แต่เราอยู่ได้อร่อยครับไม่ได้เลยอร่อยเดินไปที่จอดหลังร้าน แล้วก็ที่จอดหลังร้านครับเดินไปจอดรถหลังร้าน แวบ เดินติดอาติดอาติดอา โอ้โห
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสาน
อยากกินอะไรสั่งไว้ นี่ครับก็จะมีให้ติ๊กไปเรื่อยครับอยากติ๊กอะไรก็ติ๊กพี่เขาก็จะคอยบอกด้วย น่ารักเลย ปิดกี่โมงเนี่ยปิดบ่าย 2
ปิดบ่าย 2แล้วออเดอร์บ่ายโมงครึ่งค่ะ
ฮะบ่ายโมงครึ่งปิดได้อ๋อ เมื่อก่อนผมก็อยู่ร้านเนี้ย ตอนปิดบ่าย 2อ่ะ หมดไป5,000กว่าเหรียญมั้งนั่งเล่นไพ่กันนะ แม่ง กี่เหรียญวะ500เหรียญนะหมดอะ ตาละบาทอะตาละเหรียญอะ
น้ำเอาน้ำอะไร
น้ำอะไร